นี่ เอออ่ะยืนทางตรงนี้เออทางโน้นก็ไปทางโน้นอืม อ่ะยืนขึ้น อ่ะพร้อมกัน อ่ะหนึ่งสองอ่ะยืน อ้าว อ่ะหนึ่งสองสาม เรียนวิทยาศาสตร์ต้องฝึกหัดสังเกตอ่ะย้อน ย่อด้วยอ่ะหนึ่งสองสามเรียนวิทยาศาสตร์ต้องฝึกหัดสังเกตข้อที่เท็จแล้วจึงตั้งปัญหา สมมติฐานออกแบบตามมา
ได้ไหมล่ะ ระวังลมเด้อ
ได้ ตรวจสอบรู้ว่าผลเป็นเช่นไร ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าวิเคราะห์ข้อมูลจากการทดลองอย่าให้หมอง สรุปผลเร็วไว ห้าขั้นนี้เรียนนี้สดใส คือหัวใจวิทยาศาสตร์รอบตัวเรา ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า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 
ได้ได้ไหม
อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า
เออ